สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนจากบ่าวเชดกินเที่ยวตะลอนทัวร์นะครับ ไปอยู่ที่ คิงคองเขาค้อ อยู่เป็นจุดถ่ายรูป เป็นร้านกาแฟวิวบรรยากาศสวยๆครับ ไร่คิงคองเขาค้อ มีร้านอาหารมีเป็นร้านกาแฟด้วย ร้านคิงคอง <coughs> ร้านคิงคอง วิวบรรยากาศสวยงามมากๆ มองเห็นกังหันลมแบบใหญ่เลย เดี๋ยวซูมให้ดูกังหันลมใหญ่มากๆ บางอันก็หมุนบางอันก็ไม่หมุน มันเสียหรือเปล่าไม่รู้ อืม คิงคองเขาค้อ วิวสวยมากๆ อืม จุดนี้ก็สวย จะมีโอ่ง เรียงกันเป็นแถวแล้วก็โอ้สวยมากเลย มีรถวิ่ง ทางขึ้นมา โน่นไปโน่นเลย แล้วก็โค้งไปโน่น นี่ซูมให้ดูเลย วิวสวยมากๆ ตอนนี้ก็เกือบจะเที่ยงแล้วแต่บรรยากาศก็ยังเย็นๆอยู่ อันนี้เป็นรีสอร์ท เป็นลานกลางเต็นท์ก่อน นี่ป้ายคิงคองเขาค้อ ร้านอาหารร้าน ร้านก๋วยเตี๋ยวเขาทำได้สวยดีเป็นไม้เก่าๆ อันนี้ร้านกาแฟ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอาหารตามสั่ง ก๋วยเตี๋ยวโบราณ โอ้โห สวยมากๆ อันนี้เป็น คล้ายๆกับเป็นเต็นท์เขาให้เช่า ค้างคืน บรรยากาศดีมากๆเลย ร้านก๋วยเตี๋ยว ช่วงนี้เป็นช่วงธรรมดาคนคนก็เลย คนก็เลยน้อยถ้าเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่คนจะเยอะ นี่วิวบรรยากาศ มาดูมาดูวิวอีก มาดูวิวกังหันลมอีก ลมพัดเย็นสบายเลย สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่ดูคลิปวิดีโอจนจบ ดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดติดตามช่องบ่าวเชดกินเที่ยวตลอนทัวร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวให้ครบห้านาทีก่อน ไปดีกว่าครบแล้ว